ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อ่าวันนี้ฮะทุกคน ผมจะพาพี่ร็อคไปสู่ดินแดนแห่งความท้าทายอีกแล้ว ฮ่าเขาว่ากันว่าที่นี่เราจะต้องตามหาปุ่ม เราจะออกไปจากห้องไม่ได้ถ้าเราหาปุ่มไม่เจอ เฮ้ยเรื่องหา husky ชำนาญอยู่แล้ว ผมกับพี่ร็อคเป็นนักล่าปากกานะ แค่หาปุ่มทำไมจะไม่ได้ ไปดูกันดีกว่าฮะว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอีกแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยพี่ร็อคดูป้ายข้างหลังเด้
Find the button.
ใช่เลยที่นี่คือดินแดนที่เราต้องหาปุ่มพี่ร็อค ที่เนี่ยเขาจะมีห้องพี่ร็อค พอเราเข้าไปเราจะออกไม่ได้จนกว่าเราจะหาปุ่มเจอ
เฮ้ยงั้นแกเข้าไปเล่นเลยเดี๋ยวฉันนั่งรอดูอยู่ข้างนอก
เฮ้ยไม่ได้ลูกพี่ต้องเข้าไปท้าทายกับหมาดิ
ฉันบอกตอนไหนไม่อยากไปวะ
เฮ้ยผมรู้พี่ร็อคอยากไป ไปเร็วลูกพี่
ไหนนำทางมาเลยหมาโง่
Let's go Select room ห้องแรกนะลูกพี่ คอฟฟี่
มาหมาโง่เรามาหาตุ่มกันเถอะ
คอฟฟี่คอฟฟี่
ไอ้หมาโง่
เออ
เตือน
เออลูกพี่นานนะลูกพี่ไปขี้มา
เฮ้ยอย่าบอกคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาเหม็น
เฮ้ยพี่ร็อคปุ่มมันหน้าตาเป็นไง
ตุ่มอะหมาโง่ตุ่มมันก็หน้าตาเป็นตุ่มไงตุ่มอะ
นี่ใช่ตุ่มเปล่า
ไหนตรงไหน
แดงแดงเนี่ย
นี่ไม่ใช่นี่มันกระถางต้นไม้
ไหนอะตุ่มอะ เอาพี่ร็อคนี่เปล่า
เอ้ยหมาโง่ลองกดดู
เจ้าใช่จริงด้วยลูกพี่
โอ้ย easy จะยากเลย
เฮ้ยบอกแล้วพี่ร็อคมากับใครพี่ร็อคมากับ husky หมาที่มีสัญชาตญาณการหาที่ฉลาดที่สุดในโลก
แน่นอน husky หมาวัดยังไงล่ะ
เฮ้ยนี่ไงลูกพี่โอ้โหหมาตาดีสุดๆ
โอ้โหสุดยอดอยู่ใต้หินแกก็เจอเหรอเนี่ย
ไม่นะ มาบอกแล้วมาเชี่ยวชาญการหา
ไอ้หมาโง่ฉันเจอฉันเจอ
ไหนอะ
นั่นน่ะตรงหลังตูดแกมีสองตุ่มเลย
นั่นไม่ใช่ตุ่มนั่นมันไข่หมา
<laughs>
เฮ้ยลูกพี่ลามกโจกกระปีพี่ร็อคช่วยกันหาคนละฟากพี่ร็อคไปหาฟากนู่น
เฮ้ยหมาโง่นี่ใช่เปล่าวะ
โอ้ใช่เลยลูกพี่สุดยอด
กดเลย
ทำไมแบบนี้มันเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะเฮ้ยพี่ร็อคมาเจอแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอไหนวะ
เขาคิดว่าเขาเนียนมา
เฮ้ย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 
นี่นะเจอด่านนี้มันมืดนะลูกพี่
โอ้ยหมาโง่แกมาตรงนี้ก่อน
อะไรอ่ะ
Large crush the hard yet
โอ้ภาษาคนเหรอ
เฮ้ยภาษาอังกฤษเขาบอกว่าข้างหลังไม่มีความลับอะไรทั้งนั้นเราควรจะเชื่อดีไหมเฮ้
เฮ้ยหมาไม่เชื่อหรอกเอ้ยพี่ร็อคพี่ร็อคหมาเข้าได้
เอ้ยฉันก็เข้าได้ไหนสำรวจหน่อยสิ
เจยดูดิ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้โหหมาโง่เขาปาร์ตี้กันอยู่แหละดูดิ
เฮ้ยหมาอยากกินด้วยหมาขอจอยตี้ได้ไหมฮะ
เฮ้ยหมาโง่นั่นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเราจะหาตุ่มเจอไหม
มันอยู่ในนี้อะเปล่าเดี๋ยวมาหาก่อน
ใต้โต๊ะป่ะหมาโง่ใต้โต๊ะ
อยู่ใต้ตัวเปล่ามาดมแป๊บหนึ่ง หมาว่ามันไม่อยู่ในนี่หรอกค่ะ
แล้วโดนต้มเหรอเนี่ย
เออเดี๋ยวหมาขอดมหน่อย
เฮ้ยนี่ไงหมาโง่อยู่ตรงตูดแกนี่ไงจะเหยียบอยู่แล้วเนี่ย
ปัดโธ แล้วเราเข้าห้องเมื่อกี้ไปทำไม
แล้วติงตองไงหมาโง่
พี่ล็อกก็พี่ล็อกเลยพี่ล็อกนำเอ้ยพี่ล็อกพี่ล็อกมาเข้าได้เจ๊ผู้หญิงหัวทองอะช่วยมาหาหน่อยโอ้มาเจอพี่ล็อก บอกแล้วสัญชาตญาณฮัสกี
ไหนวะ หมาโง่รีบไปไหนหมาโง่กูหาหายังไม่เจอเลย
้ เอ้ยตรงโขดหินเมื่อกี้ไงพี่ล็อก
เนี่ยฉันอยู่ตรงโขดหินเนี่ย
พี่ล็อกตาถั่วพี่ล็อกแหกตาดูเล
<laughs> เจอเจอแล้วขอโทษครับลูกพี่
ย เอ้ยพี่ล็อกที่นี่มีบ้านน่ารักด้วยอ่ะเอ้ยไอ้ตุ่มมันอยู่ในบ้านนะเปล่า
ฉันว่าต้องอยู่แถวๆบนหลังคาแน่เลยนี่อะไม่มีว่ะ
ไม่เห็นมีเลยมีหลังบ้านนะเปล่าตุ่มจ๋าหมามาหาแล้วจ้า
<laughs> ตุ่มเขาไม่อยากเจอแกหมาโง่
เฮ้ยทำไมอะหมาออกจะน่ารัก
เฮ้ยหมาโง่ทำไมแบบนี้มันแอบยากวะ
มันขาวอ่ะหมาก็หาไม่เจอเฮ้ยพี่ล็อกเขาบอกว่ามีคำใบ้ด้วยอ่ะ
เสียตังค์นะหมาโง่
โอลากอยฮะ
<laughs>
เฮ้ยหมาเชื่อมั่นหมาต้องหาได้ดิหมาจะไม่โกงใช้คำใบ้
หมาโง่นี่เพ่งจนตาจะถลนออกมาจากเบ้าอยู่แล้วยังไม่เจอเลยหมาโง่
มันเริ่มตะลายแล้วฮะลูกพี่
ไอหมาโง่แล้วแกมีจมูกไว้ขั้นหูเหรอดมสิครับดม
เอ้ยที่นี่มันหนาวพี่ล็อกหมาเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล
มึงเป็นหมาเมืองหนาวนะ
มาอยู่ไทยนานเกินไปไงพี่ล็อก
<laughs> โอ้ยหมาตัวนี้เขาอ้างเยอะชะมัดไม่พึ่งแกก็ได้ฉันหาเองก็ได้วะ
เอ้ยพี่ล็อกใครเจออันนี้ก่อนเป็นลูกพี่
ได้เลย <laughs> หมาโง่
อะไรลูกพี่เจอแล้วเหรอ
แกต้องเรียกฉันว่าลูกพี่แล้วล่ะ
ทำไมอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงล่ะ
โอ้โนมากดก่อน
ฉันรู้สึกไม่คุ้มเลยเพราะฉันเป็นลูกพี่แกอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ล็อกมาดูนี่ดิ
เฮ้ยอะไรอะ
ประตูมิติเข้าได้ไหมอ่ะ
ดาวอาทิตย์ดาวเสาร์ดาวศุกร์
ไม่เห็นมีอะไรเลย เออเออพี่ล็อกเฮ้ยมาเจอปุ่มพี่ล็อก
ไหนวะ
นี่ไง จ้า
<laughs> อย่า
ว้าวดินแดนขนมลวกพี่
โอ้สุดยอดขอกินช็อกโกแลตหน่อย
เขาอยู่บนนี่อะเปล่าอยู่บนลูกกวาดอะเปล่า
อยู่ในลูกอมหรือเปล่าไม่มีหมาเงาะ
เอ้ยมาปีนลูกอมได้ด้วย
เฮ้ยเป็นช็อกโกแลตโต
โอ้พี่ล็อกฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรแกจะหัวเราะทำไม
ผมเจอแล้ว
เอ้ยเจ๊ก็เจอแล้ว
ไหนไหน
นี่น่ะ
โอ้ดินแดนเหตุ
โอ้หมาโง่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้น
ว่าไงฮะ
ลอกการบ้านเจ๊คนนี้ดีกว่า
เจ๊พาผมไปหาปุ่มหน่อย
<laughs> เจ๊เจ๊
เจ๊ผมจะเป็นภาระให้เจ๊เจ๊พาผมไปหน่อย
พวกเรามาแล้วลาพระสองตัว หมาโง่
ว่าไงฮะ
กูว่าเจ๊ก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่ร็อคเราต้องพิชิตด้วยตัวของเราเองได้
กูว่าเจ๊ก็กะจะลอกเราเหมือนกันนี่แหละหมาโง่
นี่ไงเจ๊เดินตามผมแล้วเนี่ยเฮ้อ
<laughs> เออ้
เฮ ยปุ่มมันจะอยู่กับเหตุหรือเปล่า
ทำไมมันเริ่มยากวะหมาโง่
มันเริ่มด่านไกลๆแล้วไงลูกพี่พี่ร็อคเราเข้าไปดูในเต็นท์ได้ไหม โอ้พี่ร็อคมาเจอ
เอ้ยจริงเหรอสุดยอด
นี่ไงที่พื้นอ่ะ
เก่งมากลูกกระจอกหมาโง่
เฮ้ยลูกพี่ โอ้โหนี่มันด่านอะไรอะไฟงานวัดเต็มเลยอะ
โอ
โอ้มาเจอ้มาเจอมาเจอก่อนฮ่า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 
ไอ ไม่ถือว่าเสมอเมื่อกี้
เฮ้ยมากดก่อนเฮ้ยพี่ร็อคด่านนี้มีกระต่ายด้วยอะพี่กระต่ายปุ่มอยู่ไหนอะเขามองบนด้วยอะ
<laughs> เขาเอือมระอากับแกหมาโง่หมาโง่จะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ช่วยอะไรต้นไม้เยอะ
เฮ้ยหมากำลังดมกลิ่นอยู่ เออพี่ร็อค
อะไรโทรแล้วทำไม
มาเจอ
Oh no
นี่ไง เจ
เก่งมากลูกพี่แฟรงค์ครับลูกพี่หมาแฟรงค์
ดีมากลูกกระจอกเฮ้ยพี่ร็อคด่านใต้น้ำหล่อเท
<laughs> หัวทะลุออกไปหมาโง่แกขึ้นตรงนี้ดิหัวทะลุออกไปนอกแมป
เย้ย ว้าวพี่ร็อคเรา วี ไอ พี
สุดยอดเฮ้
เฮ้อ เฮ้ยมันมีทุ่นระเบิดด้วยพี่ร็อคไปโดนได้ไหมออกขึ้นไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยระเบิดมีไว้ทำอะไรรู้ไหม
โอ้ยปาหน้าพี่ร็อค
<laughs> เออโอ้
โอ้ พี่ร็อคมาเจอ
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
อ่าอยู่บนปลาหมึกไง
เฮ้ยทำไมมัน top form จังวะ
มาเก่ง
<laughs>
มาเก่งไงพี่ร็อคมาเชี่ยวชาญการหา
โอ้โหหมาโง่นี่มันด่าอะไรไม่รู้อยากจะเอากระดาษมาวาดรูปซะเหลือเกิน
นี่มันต้องเป็นดินแดนของนักปั้นแน่เลยพี่ร็อค
โอ้เจ๊เขาตามเรามาแล้วหมาโง่
เฮ้ยหมาจะหาดูตามตู้ก่อนหมาว่ามันอยู่ตามตู้แน่เลยอะ อยู่ในถังอะเปล่า
โอ้ เฮ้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 
ไหนอะ
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้นี่ไง
เรียกด้วยเรียกด้วย
ลูกพี่เจ๊ตามมาเร็วอยู่ตรงนี้ลูกหาพี่ร็อค
เฮ้ยใช่กันจะอะไร
ผมเจอก่อน เออผมเจอก่อน เออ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 พี่ร็อคยังไม่เจอ
ไอ้ จะจะก็จะหัวเราะทำไมล่ะ
เออพี่ร็อคเออเออมีหม้อตรงนี้ด้วย
เอ้ย
เฮ้ยพี่ร็อคด้านนี้มันสวยอ่ะ
เฮ้
อยากเจอแล้วเหรอ
เปล่าฉันว่ายน้ำ
เออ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 พี่ร็อคมาเห็นเจ๊ผู้หญิงนี่ไง
โอ้ไม่
สุดยอดเลยเจ๊ผู้หญิงเจ๊เข้าไปไหนแล้วอ่ะ
อ่าฉันไม่เรียกแกลูกพี่แล้วจะต้องเรียกลูกพี่เจ๊
ลูกพี่เจ๊ผู้หญิงเฮ้ยพี่ร็อคด่านนี้มันโดดบนเห็ดได้ด้วย
เฮ้ยเออแล้วไงต่อไหนตุ่มตุ่มอยู่ไหนตุ่มตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่มอยู่ไหน
ตุ่มอยู่ห้องน้ำพี่ร็อค
เออนั่นไม่ใช่ตุ่มนั่นโอ่งไอ้หมาโง่
เออโอโนพี่ร็อคมาหาไม่เจอ
เห็ด โอ้ฉันก็หาไม่อ้า
ไหนอ่ะ
นี่ไง
น้อยแน่
เรียกลูกพี่ด้วย
ลูกพี่พี่เราเอ้ยพี่ล็อกเจ๊คนนี้เขามานั่งชิงช้าอะไรอยู่ตรงนี้เป็นโควิดด้วยอ่ะ
เฮ้ย
มาเจอมาเจอเอ้ยพี่ล็อกดูดินแดนแห่งผึ้ง
อุ้ยมีน้ำผึ้งด้วยหมาโง่
เออหมาเจอลูกพี่เข้ามา
อะไรมันจะเร็วขนาดนั้นวะไหนวะ
ที่กำแพงนี่ไง
เอากูตาสวยกะเอา
นี่ไหน เฮ้ยพี่ล็อกที่นี่มีผีด้วยดูดิลอย
อุ้ยเพื่อนแกอะ
เนี่ยโอ้ยยืนบนผีได้ด้วยพี่ล็อกเทระเบิด
เอา
เฮ้ยพี่ล็อกหมาเดินไต่เถาวัลย์ได้ด้วยอ้าวหล่น
เฮ้
ไหนอ่ะ
เออดีกันละ
เออจริงด้วยสุดยอดเยอะ
เฮ้เฮ้
นกเหลี่ยม
มาก็ไอ้นี่นี่หว่าไม่เกมนกหัวร้อนนี่หว่า
ที่มันพูดว่าไอ้อะ
เฮ้ย
โอ้ยพี่ล็อกหมาตาลายอ่ะ
เฮ้ยทำไมด่านนี้แอบยากเฮ้ย
สีมันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
เฮ้
ไหนอ่ะ
เฮ้ยังไม่เจอ
เฮ้ยพี่ล็อกหลอกหมา
แล้วที่แกล่ะ
พี่ล็อกทำอย่างนี้ได้เยอะ
เฮ้ยจริงเหรออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่เจอเออเจอแล้วโอ้หมาเจอจริงพี่ล็อกนี่ไง
โอ้ไหนเอ้าหมาโง่ยังไม่ทันบอกกูเลยไปแล้ว
ข้างประตูไงลูกพี่สายมือ
เออ โอ้เก่งมากลูกพี่หมา
ใช่โอ้หมาเจออีกแล้วลูกพี่กำแพง
เฮ้ยทำไมไวไวโอ
มาเก่ง
้ มันง่าย
เยอะ
ฮิ
ซอมบี้อยู่ในนี้หรือเปล่า
โอ้โหหมาโง่ซอมบี้แหกคุกเลเซอร์ออกมาได้ด้วยว่ะเฮ้ย
ปุ่มอยู่กับซอมบี้หรือเปล่า
เออ ไม่ใช่ไม่มีหมาโง่ไม่มี เอออยู่ไหน
อ๋อมาเจอแล้วพี่ล็อกซอกกล่องนี่ไง
โอ้เย่
อ๋อหมาเชี่ยวชาญ เย้ยที่นี่น้ำท่วม มีคริสตัลด้วยพี่ล็อก
มันจะอยู่หลังคริสตัลนะเปล่า
มันอยู่ในกล่องหรือเปล่า
โอ้ no ไม่มี
โอ้ยพี่ล็อกแบบนี้มันใหญ่อ่ะ
นั่นเด็
มีค้อนมีขวานมีที่ขุดด้วยพี่ล็อก
เอ้ยนี่ไงหมาโง่
เอาไว้จอหน้าพี่ล็อก เฮ้อ
<laughs> ไอหมาไอหมาโง่เดี๋ยวนี้มันชักร้ายกาจนะ
พี่ล็อกนี่ระเบิดยักษ์เหรอ
เอาไว้ระเบิดหัวแกไง
เออ น้อยแน่ปุ่มอยู่ในนี้หรือเปล่า
<laughs> ตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มเติม
โอ้ยพี่ล็อกแบบมันใหญ่ไปปะเนี่ย
อ๋อหรือว่าเราตาถั่ววะหมาโง่
มันกว้างอะลูกพี่เจ๊ผู้หญิงช่วยหาหน่อยฮะ
เฮ้ยลอกกันบ้านเจ๊ดีกว่า
เจ๊บอกเจ๊ก็เพิ่งเข้ามา
อยู่ในสาหร่ายหรือเปล่าเฮ้ย
ไหนอะ
อยู่ตรงนี้ไง
ปะโทอยู่บนเลอร์บลาอยู่บนเลอร์บลาเรา มองไม่เห็นได้ไง
เป็นงูก็ฉกตาแตกไปแล้ว
ไม่นะ โอ้พี่ล็อก
Yay! Congratulations!
Congratulations
You can play the daily boards, cover sports, art rooms, for playing the board.
แปลว่าเราพิชิตด่านนี้ได้แล้ว
อย่างนี้ตั้
จืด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 เย้สุดยอดไปเลยออกประตูกันลวกพี่
จืด
เย้สุดยอดไปเลยพี่ร็อค เราสามารถพิชิตหาปุ่มจนออกด่านแรกห้องแรกได้
มาโง่เมียจะบอกอ่ะ
มีตั้งหลายด่าน
<laughs>
เฮ้อถ้าทุกคนชอบกันอยากให้ผมกับพี่ร็อคมาหาปุ่มกันอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะเราจะมาหาปุ่มกันใน map อื่นๆอีก เจอกันใหม่คลิปหน้า พี่ร็อคเราแอบไปดู map อื่นนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ได้
เฮ้ยลูกพี่มันมีแฟนตาซี มี adventure มีคลาสสิก มี sweet ด้วย มีใต้น้ำด้วยมีนีออนโอ้โหพี่ร็อคมันเยอะมาก
<laughs> เอาเป็น
มันเยอะมาก
<laughs> เป็นร้อยมาโง่